สำหรับคลิปนี้หลังจากลูกชายแห่งชาติคว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งแห่งปีมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า มีศิลปินดังหลายๆท่านเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับรางวัลนี้กันอย่างมากมาย หลังจากที่น้องได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกการ support ตัวอย่างเช่นพ่อต่ายบอกว่ายินดีด้วยครับลูกรักและภูมิใจในตัวหนูที่สุดแม่เดือนบอกว่าขอบคุณหนูนะที่รับฟังทุกคำติชม ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเสมอ รักแม่ดาวบอกว่าคุณค่าที่คู่ควร พี่ใหญ่วาเลนไทน์บอกว่ายินดีด้วยนะครับ พี่เบิร์ดเดย์ไทดอนมิวสิกบอกว่ายินดีด้วยนะครับ น้องไรอัลเก่งมากๆ น้องวิรภพบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณแม่อัมพรแหวนเพชรบอกว่าหนูเก่งเหมาะสมแล้วที่จะได้รับรางวัลขอแสดงความยินดีด้วยจ้า พี่หมิวเขมจิราบอกว่ายินดีด้วยนะน้องชาย พี่อ๊อฟสุรพลบอกว่าเก่งจังพ่อ พี่ปอเปี๊ยะการเวลาบอกว่ายินดีด้วยนะคนเก่ง น้องบอมธีรพัฒน์บอกว่ายินดีด้วยครับพี่ไรอัลพี่การทศนะบอกว่าสุดยอดน้องรัก พี่โบแก่นแก้วบอกว่ายินดีด้วยนะคะน้องชาย พี่แขกสอนสุพรรณบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะน้องชาย และน้องกิมกลอยบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ไรอัลก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างการแสดงความยินดีกับน้องไรอัลหลังได้รับรางวัลนี้นะครับ